อันนี้ Yay Yao จะมาซุปเห็ด ซุปเห็ด อันนี้คือเห็ดแชมปิยอง ซุปใส่อันนี้บักอึค่ะ ฟักทองยาว เขาเรียกอะไรชุกินี้ Yay Yao จะมาต้มใส่น้ำปลาร้า นี่ค่ะ วันนี้นะจะมาซุปกิน อยากจะทำอย่างอื่นอยู่แต่ว่าก็คิดพ้ออาหารอีสานคือเก่า กินหยังก็บ่แล้วคืออาหารอีสานเฮาดอก <coughs> ใส่บักอึเขียวยาวนี่ล่ะ เขาเอิ้นซุกินี่ ซั่นเอาสิซุป ซุปใส่ปลากระป๋องคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว เป็นตาแซ่บ หิวหิวหิวคักเนาะ จั่งมาเบิ่ง มื้อนี้อาหารเมนูซุปเด้อค่ะเด้อ กลิ่นปลาแดกโชยโหยหวน หอมเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง Yay Yao สิมาซุปเด้อมื้อนี้เนาะ จะมากินนำกันเนาะค่ะ ซุปใส่ปลากระป๋อง ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องแซ่บให้บ่บุนี่ เอาแซ่บอยู่จ้ะล่ะ แล้วเดี๋ยวขัวใส่ก่อนนะ ใส่ข้าวคั่วพี่น้องหอมห่วยๆบัดนี้นะ ซุป ซุปเห็ดคำปีแชมปิยอง ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักอึ แซ่บให้อยู่เด้อล่ะนี่ซิมกันเด้อ อืม แซ่บแล้ว สะระแหน่ แซ่บแข็งเหมือนเดิม สะระแหน่ เก็บตะไคร้สะระแหน่ เจ็บข้าว เสร็จแล้วพี่น้อง ซุปเห็ดแชมปิยอง ใส่บักอึ ใส่ข้าวคั่วพร้อม ซุปกันกับซุปหน่อไม้นี่ล่ะ ใส่ปลากระป๋องแซ่บอยู่เด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะมากินนำกันบาดนี้นะ แซ่บแน่นอน อืม